ครับสวัสดีครับ เย็นนี้ก็จะพาไปไล่คายหาปลากันอีกนะครับ
ပါဖောက်ဆက်ခဲ့တော့ပါလက်လောက်ခါတယ်ဒီမှာလေး
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นครับก็เลิกงานกัน ก็จะไปหาปลากันเลยครับ ครับวันนี้ก็ไปครับพี่โรเบิร์ต
ดีครับ
พี่มินครับ
ครับผม
แล้วก็ผมบอยคนชอบหาปลาครับ ก็สวัสดีครับเดี๋ยว เราก็จะไป ข้างล่างกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขี่เรือเรือลงไปข้างล่างกัน ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้จะหมานมากหมานน้อยนะครับไปครับ
แน่นอนแน่นอนเลย โอ้ดิ โอ้ดิ โอ้ โอ้โห
ไม่ทันไม่ทัน ครับเดี๋ยวเราก็จะมาซ้ำต่อ ไม้ตรงนี้นะครับ ก็มาไล่ตอนนู้นปลาวิ่งออกได้นะเพราะว่า ข่ายเราค้างนะครับค้างอยู่ข้างบนตอไม้
เอาอีกก่อนที มาตัวมาไว้
เดี๋ยววันนี้มา
ถ้าทอดแอมมาดี
ล้อมแบบ สองผืนเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับตอนนี้เราก็ ล้อมลงมาแล้วครับจากตอบนโน้นครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้โห มาครับ รอบแรกเรา โอ้โหปากกาเล็กครับ
หมดแล้วมั้ง
โอ้โห
นี่นี่แบบนี้
นี่เนี่ย
เอ๊ะทำไมถึงเงียบจัง
มันตีอยู่แล้วมั้ง
คนได้ไปก่อนนะ
มีตัวนึง มีมี มีตัวนึง อยู่ไหนไม่รู้
ดึงเหรอกระตุกมือเหรอ
ตัวอยู่
มาแล้วครับ แต้มแรก ไม่ใช่สิแต้มที่สอง นี่ตัวแรกครับนี่ตัวที่สองครับ
มีตัวนึงแต่นี้เราชอบนะ
โอ้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห แต้มที่สามครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองครับ ตรงนี้ไม่มีตอไม้นะครับจะเป็น โขดหินนะครับ ดูแล้ว ปลาเพี้ยน่าจะอาศัยอยู่ดีนะครับ
ငါ တိုးသွားပြီ။ဟောလီ
อืม อะหลุดแล้วไปแล้ว
ဒီတိတ်နော်
มาครับมาลุ้นรอบที่สองกันครับ จ๋ามาได้ครึ่งผืนแล้วครับยังไม่เจอนะครับ
ပြီးတော့စီပါကြောက်တော့လာငါနမ်ဒီမနီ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  ပါ
โอ้มาแล้วมาแล้ว ไม่ใช่อันนี้ยี่สก โอ้
လက်ထိတ်နာမလာကိုတယ်
รถถังครับ
ဟင်
รถถัง
มามาติด ခဏ
ปลายี่สก
อืม
ใช้สามโลครับเนี่ย
တူတော့လောက်ပါပြီနီနီနီတူငါတီးတယ်ပြီเนี่ย เนี่ยတော့လို့
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ
နော်
แต้มที่สองครับ ปากกากับยี่สกครับ
ที่นี่ว่าป่าไม่มีแล้ว ใช่เหรอ
โอ้ยรอบสุดท้ายยังเงียบอยู่เลยครับ
นี่ที่นี่เก็บหมดแล้วป่าอยู่นี่
โอ้ยได้ไปมีกี่ตัวเองตรงเนี่ย มีแต่ปลากดปลาขาวมันได้ไป น้ำน้อยๆไม่ตายไม่กินเบ็ดเลยตรงเนี้ยน้ำเยอะๆนี่
ครับ
นะ หาลำเดียวนี่ นี่เลยพี่ งาสิ มางายังกับพังกับพัก นี่ จ้า
โอ้ปลาขาวครับ มาแล้วโอ้โห
ข้างหน้ามันจะ
อ่าเป็นไงวะ ก็หลีด้วย เนี่ย ออกไปแล้วอ่ะ
รอดนะ
စီတဲ့တဲ့မီမီ เนี่ยเฮีย
มาแล้วครับแต้มที่สองรอบสุดท้าย
เอาละ นี่เหนียวเจ้า 行了，叫你。
ติดนะติดหิน
ไม่ได้ ไม่ได้ มาที่
เดี๋ยวดิ
ติดหินอยู่
ปากกูยี่ว่ะ
อ่ะ
ปากกูเยอะ ร้อง
นี่ปรากฏตัวใหญ่เลย
เพียว เพียวเดียว เจ้าเต่า
เต่า
มีตัวนึง นี่
โอ้โหนี่ครับ ถ่ายจะสุดอยู่แล้วตัวที่สามครับ
จะถ่ายไม่ที่ข้างหลัง
รอบนี้สามตัวครับรอบสุดท้าย ปลาขาวปลาเพี้ยครับ นี่ ผลงานเย็นนี้ครับ ปลากา ปลายี่สก แล้วก็ปลาขาวครับ เลยครับ ครับคลิปนี้ก็ลำลากันไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับบอยคนชอบหาปลาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ